นี่ครับแถวนี้มีเห็ดเผาะแตกครับแสดงว่าแถวนี้เห็ดเผาะขึ้นครับ นี่ครับหลังจากเดินดูอยู่สักครู่ครับก็เยอะอยู่นะครับเปลือกมันครับ นี่ นี่ตรงนี้ยังไม่แตกเลยครับ นี่ครับสปอร์มันครับ ให้มันแพร่เชื้อเยอะๆครับ โอ้เต็มมือเลย ครับก็กราบสวัสดี เอฟ ซี ช่องคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดของเราทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาที่ป่ากาบเชิงนะครับ ก็มาจอบคอนแคนอยู่ สองสาม ครั้งแล้วครับ <laughs> ยังไม่ออกดอกเลยครับ ปีนี้ออกช้ามากครับ ปีที่แล้วผมเก็บปลายเดือนมกราเก็บแล้วครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นี้เก็บแล้วครับ เพราะหนาวหรือเปล่าไม่รู้ครับ ปีนี้ออกช้ามากครับ ยังไม่มีวี่แววออกเลยครับ ดูครับ
ยังไม่ออกโผล่อะไรมาเลย
นี่ ต้นใหญ่ก็
นั่นต้นนั้นน่าจะเหมือนมีงด
เพิ่ง เพิ่งแต่กำลังจะจะออกครับผม
เนี่ยต้นนี้เหมือนจะจะ
ไหน
ใช่ไหมไม่ใช่
เฮ้ยโดนเก็บไปแล้วนี่
ปีที่แล้วป่ะ
ไม่ปีใหม่ใหม่ๆเลยนี่
บอก
จริงเหรอไม่ใช่
เออ มันแค่ของเก่ามั้ง ตรงนี้เยอะนะคะปีที่แล้ว
โอ้รอยปีที่แล้วละมั้งโอ้รอยปีที่แล้วนี่มันเพิ่งแต่โผล่ไอ้นี่มานี่ นี่เห็นไหมโผล่ยอดออกมานี่ เพิ่งจะออกมาแค่นี้ นี่ครับ ปีนี้เพิ่งจะโผล่ยอดออกมาแค่นี้ครับนี่ นี่ครับต้นนี้กำลังจะออกดอกแล้วครับ
หัว
เห็ดขอนบินครับ
เรามาเจอกันตอนที่ชราภาพแล้ว
<laughs> เอาไหมนี่
เอาได้แล้วมั้ง
ได้ได้เก็บเลย
เอาไปต้มซุป ตัวนี้แห้งหนัก
ยกมาเป็นกิ่งๆเลยครับ
เต็มถุงแล้ว
โอ้ได้หนึ่งลาบแล้วด้วยครับ
ไม่ไม่อยู่หรอกหนึ่งลาบมาสองสามลาบคนละ เดี๋ยวออกให้มันออกปีหน้า
อ่ะเลิกเอาแล้วบ่
ไม่เอาละเต็มละ
เต็มถุงแล้ว
แกะทิ้งอันนี้ให้มันออกปีหน้าอีก
จริงบ่ไม่แกะไม่ได้ไหม
เขาบอกว่าถ้าไม่แกะมันจะไม่ออก
อ๋อเหรอ
หนึ่งซุปแล้วจ้ะ
อันนี้ดอกอะไรไม่รู้ครับสวยดีครับ ออกเต็มป่าเลยครับ หลังจากเข้าไปดูคอนแคนนะครับมันยังไม่ออกดอกครับ เพราะว่าจะพากันออกไป <laughs> ขุดปูครับ วันนี้ไหนๆก็มาป่าแล้วครับแวะซอยที่ไม่เคยเข้าครับผม แวะดูเผื่อมีแหล่งเห็ดเผาะแหล่งใหม่ๆครับ พวกผมก็เป็นประมาณนี้ครับชอบ ยามไม่มีเห็ดก็ขี่รถในป่าเล่นครับ หาแหล่งเห็ดเผาะครับ มาถึงตรงนี้บรรยากาศให้มากครับเหมือนเห็ดเผาะจะขึ้นครับ เดี๋ยวจะลองลงดูครับผม เพราะเห็ดเผาะถ้าขึ้นก็จะเห็นหลักฐานอยู่ครับ จะมีที่มันแก่ๆแตกๆอยู่ครับ
ตามทางมันก็มีแตกตลอดเลยนะ
นี่ครับแถวนี้มีเห็ดเผาะแตกครับแสดงว่าแถวนี้เห็ดเผาะขึ้นครับ นี่ครับร่องรอยยังอยู่เลยครับแก่อยู่ เดี๋ยวพอเห็ดเผาะขึ้นเจอกันครับตรงนี้ ดูแต่ตามทางครับขนาดตามทางยังขึ้นเลยครับ แสดงว่าถ้าหน้ามันขึ้นมันก็จะขึ้นครับ นี่ครับหลังจากเดินดูอยู่สักครู่ครับก็เยอะอยู่นะครับเปลือกมันครับ นี่ นี่ตรงนี้ยังไม่แตกเลยครับ นี่ครับสปอร์มันครับ ให้มันแพร่เชื้อเยอะๆครับ โอ้เต็มมือเลย ครับเดี๋ยวหน้าเห็ดเพาะเจอกันครับตรงนี้ ไปต่อครับ ไม่มีเห็ดเก็บก็เดินสำรวจป่าเห็ดอย่างนี้นะครับ โหบรรยากาศตรงนี้ครับ เหมาะกับเห็ดเพาะขึ้นมากเลยครับ
ออกจากป่ามาก็แวะซื้อเสียมที่อำเภอกาบเชิงก่อนครับ ไม่ได้เอาเสียมมาครับ
ลงทุนซื้อเสียมครับแวะขุดปูครับ เมื่อตอนขาไปเห็นรอยเขาขุดเยอะครับก็เลยลงดูครับ เราอยู่ตรงไหนไม่รู้นี่ อำเภออะไรตรงนี้
ไม่รู้
ได้ไหม
ได้แล้วถึงแล้วนี่มันไม่มันไม่มันไม่ลึกนะแต่ว่ามันดินมันแข็งแล้ว
ดินมันแก่นแล้วดินมันแข็งแล้ว
ตัวใหญ่ด้วยนะ ไม่ลึกแต่ว่าดินแข็ง
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
กำลังพอตำส้มตำเลย
นู่ มีไหมที่ไม่เจือดอ่ะ ดินก็ไม่แข็งเท่าไหร่นะ
อืมมันเป็นดินทรายไง มันแห้งแล้วก็จริงแต่ว่ามัน
ถึงไอ้นี่มาแล้ว
ถ้าถ้าตอนแบบดิน มันชุ่มอยู่เนาะน่าจะสนุก
อืม เจอแล้วล้วงเด้อ
ขออนุญาตล้วง
นี่
ตัวกำลังพอดีตำส้มตำเลยจ้ะ
มันไม่ลึกนะ เนี่ย ตัวผู้ยังไม่ลึกเลย ตื้นป่ะ
อืมถึงแล้วนี่ นี่ตัวเริ่มเลย
โอ้ตัวสวยด้วย โชว์หน่อย
ตัวแม่เด้ สามสามเสียมยะสามเสียม
ใบจนีดอลสามเสียม ควายเห็นคนใส่เสื้อแดงครับควายมันถามแล้ว มันไม่ลึกโอ้ดินมันพวยตัว
อืม
โอ้ดินมันน่าขุดมากเลยถ้ารูเยอะ
ทำไมตัวนี้ลึกอ่ะ
รู้สึกจะไม่อยู่ด้วยนะ ไม่อยู่หรืออยู่ มันรูใหญ่มันตัวใหญ่นะ ถึงแล้วถึงแล้ว
อยู่ไหม
ตัวอะไร ปูไหม ปูเลย
มันดังแก๊สแก๊สนี่น่าจะปูแก๊สแก๊ส
ปูเลย ปูเลย ไม่ลึกเท่าไหร่นะ นี่ตัวเมียด้วย ขุดขุดปูใส่ถุง
ใส่ถุงครับเสียมก็เพิ่งซื้อมาครับ ควายมันมาทางนี้พี่หวา
อะไรนะ
ควายมันมาทางนี้
<laughs> มันจะชนเองก็เสื้อแดงด้วย
อย่าไปเรียกมันตัว
<laughs> มันทักตัวเมื่อกี้
นั่นเห็นไหมมันขึ้นต้นไม้นะ
ดินแห้งแล้วครับแต่เป็นดินทรายครับมันก็เลยขุดง่าย น่าจะถึงแล้วถึงรูใหญ่มันแล้วครับ นี่ถึงแล้วครับ ไม่ลึกนะครับ ตัวนี้น่าจะไม่ใหญ่นะรูเล็ก ตรงนี้ดินมันเปียกเนาะ
มันแห้งกว่าใกล้ต้นยูคา
เออมันใกล้ถนนด้วยนะ
ว่านี่รูใหญ่เลย
<laughs> กัดคน เอ้ยตรงนี้ดิน อุ้ยเนี่ยง่ายมากเลย ดูถึงแล้วตัวใหญ่ด้วย เนี่ย อยากได้รูเยอะๆดู
ตัวบักเก็บ
อันนี้รูปปลอม เนี่ยถึงแล้วแป๊บเดียวอ่ะ
ถ้าได้รูเยอะๆเนาะ
เออตัวใหญ่ด้วยดูอ่ะ เนี่ย เนี่ยครับไม่ลึกเลยครับถึงแล้วครับแค่นี้เองครับ ขุดสามทีครับ
อืมเกือบเต็มถุงแล้วเด้
ขุดปูใส่ถุง เนี่ยถึงแล้วเนี่ย ล้วงแล้วนะจ๊ะ <laughs> ดูดีๆก่อนล้วงนะครับ มันปูหรือมันงูครับ ปูครับตัวนี้ดูให้มั่นใจก่อนครับ ตัวนี้ลึกนะครับ โอ้ยอยู่ด้วยกันกับมดครับตัวนี้เต็มเลยมดเต็มเลย ตัวเมียด้วยครับ
นี่โรงแก๊สเราแน่เลย
เขียดเขียดโมก็เยอะนะครับแถวนี้ รูไหนที่ปูไม่อยู่เจอเขียดเขียดโมทุกรูเลยครับ นี่ครับขุดไปโดนเลยครับ เขียดโมครับ รูไหนปูไม่อยู่เขียดโมอยู่ทุกรูเลยครับ นี่ตัวผู้ครับ ดูครับปูแถวนี้ตื้นมากเลยครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเขตอำเภอลำดวนนะครับ <laughs> ขี่รถมาขี่รถผ่านหลายอำเภอเกินครับกว่าจะถึงป่ากาบเชิงครับ ก็แวะดูนั่นดูนี่ตามข้างทางครับ ลงตรงนี้เห็นรอยเขาขุดปูครับก็เลย ลองเดินดูครับ ขากลับจากอำเภอกาบเชิงครับซื้อเสียมมาด้วยครับ เอามาขุดปูครับได้เยอะอยู่นะครับวันนี้ หมานปูเสยครับวันนี้ เนี่ยครับแค่นี้ก็ถึงแล้วครับ ถึงปูแล้วครับ เออ ตัวสวยๆเลยครับ ว้าว น่าน่าขุดมากครับปูแถวนี้ อ่ะ โอ้ยหมานปูอยู่ด้วยครับเดี๋ยวดูกัน
กิโลกว่าเด้
คุ้มค่าเสียมอยู่ครับ
อืมเสีย
ซื้อเสียมร้อยหกสิบจากกาบเชิงครับ
ร้อยหกสิบ
<laughs> ครับก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับทุกไลค์ทุกเม้นท์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ